สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องรถไถซิ่งเมืองขุขันธ์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาขี่รถเล่นนะครับ ไม่มีอะไรทำครับ
ปาช่องไม่
ได้ ไอ้นี้ครับกรองใหม่นะครับ ก็ใส่มาใส่แล้วก็จะลอง ขับดูนะครับลองขับเล่นดูครับ ได้กรองใหม่นะครับ
เลยมาแล้ว
ก่อนสิ เลย กรองนี้ก็ ซื้อมา850 บาทนะครับ ซื้อต่อมาจาก พี่นาไอพวกไอทีมงานพวกนางโง่นะครับ ที่จริงจะไม่ได้เอาใส่เครื่องนี้ครับจะเอาใส่อีกเครื่องหนึ่งนะครับอย่างนี้เอาใส่ทดลองเฉยๆเครื่องหนึ่งงั้น เอาถอดติดถอดไว้เฉยๆครับว่าจะทำ รถไถซิ่งครับ เลยเอามาลองใส่เครื่องนี้ ทดลองดูนะครับ
ไอ้จังพัดลมนะครับ
เสียงพัดลมมันหักอันหนึ่งนะครับ ก็เลยเสียงดังนะ เสียงก็จะน่ารำคาญหน่อยครับ สวยมากเลยนะครับงานไดซีนะครับ ดูวิวรอบข้างครับ ทุ่งนาสวยมากเลยครับ เครื่องเดิมๆนะครับ แค่ ฟิตใหม่เฉยๆนะครับ ต้องขอบคุณพวกพี่ๆเขานะครับที่อุตส่าห์มาส่งครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ขับรถเล่นตาม ถนนทางมานาครับ ตอนเย็นๆนะครับ เย็นสบายครับ นี่ก็มาจอดเอากระจับสนามนะครับ กระจับสนามคนเกย์นะครับ ยาสูบนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ กรองแต่งงานไร้สีนะครับ สวมกรองเดิมนะครับ โอ้ยอดแสงมากเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ครับตอนนี้พวกเราก็กำลังจะ ขับกลับแล้วนะครับ แค่ ขับเล่นเฉยๆนะครับแล้วก็ถือว่า ลองกรองแต่งด้วยนะครับ สวยจริงๆนะครับไม่ได้โม้นะ ตอนนี้ก็ ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อโครงบิ๊กยูนะครับแล้วก็ยางเรเดียนนะครับ ผมใช้พี่ๆนางโง่เขาหาให้นะครับ หาโครงบิ๊กยูให้นะครับ ผมบอกเขาไปแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่าขอจบเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ